ไปจะไปไปเที่ยวกัน ไปจะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัล
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
โอ้ยอยู่น้ำตกสนุกมากเลยค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเย็นจังเลยแล้วคนที่ไม่ได้มาล่ะ
โอ้ยติดใจ
อยากบอกว่าใส่เกียร์
ร้องไห้เลยนะ ไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สองจะบอกให้โอ้โห
พูดได้คำเดียวว่าน่าจงจาน
บ้า บ้าสนุกมากเลย เจออะไรบางอย่าง มาดูใกล้ๆมันคืออะไรอ่ะ
คุณหมอครับ
มันมีขน มันมีขนมันอยู่กันเยอะด้วย
มีไข่ไหมครับ
เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้าง แล้วทีนี้ มันก็อยู่กันเยอะเลย
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ จ่ายเท่าไรที่คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง พูดอะไรก็พูดง่ายเพราะเราพูดภาษาไทยซื้อจะขายก็พูดกัน ไม่เข้าใจก็เข้าใจ จะขอกินน้ำก็ขอเลย ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมที่ไหน เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของ เราเอง
คุณผู้ชมครับและแล้วเราก็มาถึงน้ำตกสิริภูมินะครับที่นี่นะครับเราเพิ่งกลับมาจากดอยโชย่าแล้วมาถึงที่นี่สวยไหมครับคุณผู้ชม
老三把这个就是老八子这个把这个的扎了
โอเค
桌子的呀。
这啥子？
Thank you, thank you.
要不几个？开始不几个？啊，几把谁？
เมื่อกี้ไทยอยู่
啊，我几个？
เมื่อกี้ไทยอยู่ เมื่อกี้ไทยอยู่ ไม่เปลี่ยนภาษาเร็วยัง
ไปจะไปไปเที่ยวกัน ไปจะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนสบ้างเถอะที่ที่เธอกับ
ยอดนะ ป่าเปิดเยี่ยมมากเลยครับสวยงาม
ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋า
สวยเลยเอ็มเนี่ย
มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืม
ชมพูอ่ะ ตรงนู้นอ่ะโอ้โหยังแจ่มเลย
ถ่ายกับดอกให้หน่อยดิ
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป
ไม่อยากนั่ง
ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
จะตกแล้ว
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคย
ได้ไหมได้ไหม
ใช่อันนี้เนี่ยจะถ่ายรูปไม่ใช่
อยากจะไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ใจก็ไม่เยอะใจ
ทำไมถึงนั่งรอตรงนี้ครับ
เพราะว่าเห็นทางข้างบนนั้นมันช่างไกลเหลือเกินครับ
ครับ
ผมคิดว่านั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราฟื้นขึ้นทีเดียวเลย
เปิดติดไอพ่นเหรอครับ
แซงหมดอะพวกนี้เดินขึ้นไป
ไหนครับแซงหมดเลย
แซงหมดอะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นไปไกลๆ
อ๋อคือจะหลับรอหรือเปล่าครับ
ใช่บรรยากาศตรงนี้บ้าแล้วไปขึ้นไปกันเถอะ
ก่อนก่อนก่อนพี่ขึ้นก่อน
ไปเบลมันมีไหมน้ำตกอ่ะ
มีครับสวยครับ
ยาวไปถ่ายรูปปะ
ไปเลยไปเลยเนี่ย โอ้มาห้าสิบห้า
นี่อะไรนี่อะไรวีโอเปล่า
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ ในบ้านของเราเอง